สวัสดีค่ะ เช้านี้ตักบาตรนะคะ
นี่น้ำพริกเห็นไหม อะไร แม่น้ำพริก ใส่มากจะไหล
เวียนเทียน
แม่จุดใจ
อ๋อจ้องกับยุ
<laughs>
นี่นี่เขียนให้เนี่ย เดี๋ยวไปถวายดอกไม้พระก่อน
อ้าว โอ้หนังจะฉายแล้ว หนังจะฉายแล้วหนัง โอ้สี่หมื่น ตัวเวียรอง ตัวเวียรองสวรรค์ ได้เลย จ่าย
อ่ะใครโทรมา อ้อยน้องเลย เธอบอก
วินิตเนอะ อ้าว คุณอาวินิตคำเป่งนะครับรวมสองร้อยคุณประตายนะครับท่านรององค์กรหานเชี่ยวนะครับห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุ ครับคุณอาริสาสิลมสุขนะครับโอนมาเมื่อเช้า นะครับตั้งแต่เจ็ดโมงสามร้อยบาท เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ห้าพันเหรอ อ๋อ อ๋อห้าพันนั้นหล่อพระ แต่ห้าพันหล่ออะไรนะ สาม สามพันนะครับของฮะ อ๋อ นะครับของเจ๊หอม นะครับของเจ๊หอมข้าวโพดบดนะครับร่วมสามร้อยบาทอนุโมทนาก็ทำไปเรื่อยๆคุณโยมทำไปเรื่อยๆนะครับที่เล็กๆน้อยไม่ต้องเยอะเนอะ ทำไปต้องเยอะแล้วก็ เมื่อ <coughs> วันพระที่แล้วก็อนุโมทนากับ คุณอา นันทพัฒน์จันสิงห์นะครับคุณปิ่นนะครับก็ร่วมทำบุญสร้างหอระฆังมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ อนุโมทนานะครับไปยัง คุณอา ดำรงคุณอาปราณีพร้อมพูลนะครับก็รับเป็นเจ้าภาพนะครับแผ่นหลังคาให้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทก็อนุโมทนาสาธุในโอกาสนี้ด้วยนะครับญาติโยมทุกคนที่ร่วมกันมาก็ได้ร่วมกันนะครับ ตอนแรกว่าจะเซ็นก่อนก็ตายไปให้เซ็นนะนะอนุโมทนาคุณผู้ใหญ่นะครับสาธุสาธุครับ
ร่วมกันทำบุญนะคะทำบุญทำบุญค่ะ
สำหรับรายชื่องานหล่อพระก็ คงจะรอประกาศที่สลับประชาคมนะครับก็จะ อัปเดต หรือว่าส่งรายชื่อนะครับเพิ่มเติมไปให้คุณผู้ใหญ่นะครับอยู่เรื่อยๆนะครับ เจ้าภาพก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ทูๆไทยๆไปนะครับ อ่ะคงจะพร้อมเนาะ ในโอกาสนี้ก็ ขอเจริญพรเชิญท่านผู้ใหญ่ศักดิ์สมเย็นผู้ใหญ่บ้านหนองยางของเราได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาครับญาติโยมเราทุกคนก็ได้ตั้งอกตั้งใจนะครับได้ ไหว้พระสวดมนต์โดยพร้อมเพรียงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออปรเมศชื่อเพราะมากเลย
พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตโรวโร สังโฆมัคคา ภลาโท จา อิเจตังรัตนัตตยัง เอตัสสะอนุภาเวนะ สัพพทุกขา อุปันทวา อันตรายาจนาสั นตุ สัพพโสธีภวันตุโน กราบ
เด่นยกตังขึ้นไป ให้ผู้ใหญ่ใส่ห้าร้อย ตังหมด
อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
สา
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
ยาย นี่ เวียมือตัวเวียมือกอเบจู
เออวันนี้วันศุกร์เนาะ มาประกาศผิดขอโทษวันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ที่เก้า ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขโชคดีมีชัยให้คุณพระรักษาให้คุณเทวดาคุ้มครองที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายที่มีคนหน่ายก็ขอให้รักขอให้ท่านทั้งหลายได้เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายหากนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจะหยิบจะจับสิ่งใดทำการอันใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเป็นข้าวเป็นของเป็นโชคเป็นลาภโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุยหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติ
วิวัจจันตุสัมภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตราย สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจ วุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโนสุขัง ภารังอาคโตเวปัสสนานังอา ธัมมังวิชานตังอาเคภูเตปัสสนานังทักขินาย อนุตเรอาเคธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสเม
สุเข
อาเคสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตเรอาคาสมิง
ทานัง
ทัตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขัง
พลัง
อาคาสถาตาเมธาวีอาคธรรมสมาหิโตเทวพุท
โต
มโนโสวาอาคาปโตปโมทติ ติ ชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขัง
พลังสิริอา
ยุจวันโนจะโพคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิท
เทีย
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
วตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพธัมมา
นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
รัก
ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต ถ้าคุณโยมมาลงไว้สี่ถุงนะน้ำแข็ง
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ค่ะสำหรับวันนี้ พิธีทางศาสนาก็เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ